วันนี้เราก็นี่ไงเกือบสายเกินถ้าไม่บอกผู้ชมว่าอาชีพไหนๆก็สู้ได้ทุกโรคแต่สู้ได้ยังไงจากดร.กุลยาตันติพลาชีวะคนแรกเลยค่ะ
เราเริ่มต้นตั้งแต่อาชีพหมออาชีพหมอนี่เป็นโรคติดเวลานะจะบอกให้
ค่ะ
อาชีพหมอเป็นโรคติดเวลาตรงไหนตรงที่เวลาเราไปหาหมอนะหมอนี่จะต้องบอกเอาแล้วบอกอาการมาเราก็รีบบอกคือ งั้นเอายาแก้อ้าไปกินก่อน ดูเลย เป็นโรคแล้วเดินไปเจอพยาบาลพยาบาลก็เป็นโรคอุเบกขา เราเดินไปเดินมาเราก็ยืนดูสักเดี๋ยวพยาบาลไปเรียกผู้ชายคนหนึ่งกำลังนอนอยู่บนเตียงนี่เธอพลิกตัวสิขอฉีดยาหน่อยผู้ชายนั่นก็น่ารักเปิดก้นให้ฉีดพยาบาลฉีดจึกฉีดลุกขึ้นมาคุณพยาบาลทำอะไรฉีดยาคุณบอกไม่ใช่คนไข้ขอโทษแถม เป็นโรคอุเบกขา ไม่ยอมพูด
โรงพยาบาลไหนเนี่ย
โรงพยาบาลไหนอย่าพยายามไปไม่ยอมพูดไปถึงคุณครูคุณครูเป็นโรคอีกชนิดหนึ่งโรคที่คิดว่าโรคนี้เป็นศูนย์กลางนึกว่าตัวเองพูดอะไรเด็กรู้หมดคุณครูวาดเขียนแม้ไปถึงโรงเรียนเลยจะให้เด็กวาดเขียนก็คิดว่าวาดรูปม้านั่งเนาะมันง่ายดีเนาะม้านั่งอย่างเงี้ยนะอย่างเงี้ยไปถึงนักเรียนวันนี้ครูจะให้วาดรูปม้านั่งใครสงสัยไหมไอเด็กคนหนึ่งนั่งงงยกขึ้นคุณครู อีม้ายืนผมก็วาดยากแล้วขึ้นวาดม้านั่งผมแย่เลยโอ้
ทะลังทะลังทะลัง
รถคันนี้มาที่คนขับรถเมล์
คนขับรถเมล์
เป็นโรคเบรกแรง ไม่เบรกเบรกไม่อยู่กูไม่เบรกขี้โมโหอีกต่างหากมันเขียนไว้นะถ้าลงป้ายหน้าให้กดกริ่ง เราก็ลงป้ายหน้าเรากดกริ่งอีกคนหนึ่งจะลงก็กดกริ่งมันบอกว่าสองกริ่งจอดสองป้ายซ้อน เป็นโรคที่โมโห
ที่ไหน ขสมกเปล่าคะขสมกเปล่า
ไม่รู้
ไม่ใช่
รถร่วง คือรถดีนะของเรารถเช่าของคนอื่น อย่างนั้นนะ อย่างนั้นเนี่ยรถเราดีหมดใครขึ้นขสมกนี่ดูดีหมดเลยพอขึ้นไปบอกเบียดเบียดเข้าพี่เบียดเข้าพี่เราบอกเบียดหาใครมันบอกเบียดเข้าไปเถอะเดี๋ยวเจอดี นี่ละคนขับรถไปเจออีกเป็นโรคอีกแล้ว คนขายกล้วยปิ้งก็เป็นโรค ขายกล้วยปิ้งเนี่ยมันปิ้งจนติดนะปิ้งลูกนั้นนะปิ้งลูกนี้ปิ้งลูกนั้นนะปิ้งลูกนี้นะ กลับไปบ้านเห็นสามีนอนพลิกไว้ เห็นลูกนอนพลิกอีกนึกว่ากล้วยปิ้ง มันติดนะคนขายกล้วยปิ้งก็ติดเพราะนั้นมันติดกันเป็นหมดทุกๆคนจะเริ่มเป็นโรคตามลำดับไปนะไม่ว่าจะเป็นอะไรเป็นโรคไปหมดเลยนะยิ่งโอ้โห ยามนี่เป็นโรคซึมตรึง มันเดินอยู่เรามาตึกนี้เราบอกว่าขอโทษ จะไปชั้น5น่ะบริษัท ABC อ่ะ บริษัทอะไรๆนะ ABC แน่ใจนะว่าอยู่ตึกนี้แน่ใจถ้าแน่ใจนะหาเอาเองว่า มันโรคซึม ไอ้งั้นเราจะบอกว่าที่เธอจ๋า นี่แกมายืนอยู่นี่ไม่รู้อะไรเลยเหรอ บอกขอโทษเป็นยามไม่ได้มานับว่าตึกไหนอยู่ที่ไหนบริษัทไหนอยู่ตรงไหนขอโทษนี่จบอะไรมา ตายแล้วมันว่าเราซะอีกเลยบอก ขอโทษเลยบอกขอโทษไม่เป็นไรนะเพราะนั้นอันนี้ความเป็นโรคเขาบอกจริงๆคนทุกคนเป็นโรคหมดแต่ถ้าเรารู้จักหน้าที่เราจะไม่เป็นโรคเลยอย่างน้อยโรคจิตนะไม่เป็นเลยนะเรารู้ว่าเราเป็นกระเป๋ารถเมล์เราก็ย่อมหนีบกระเป๋ากริ๊กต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 ิ๊กพอแผลเรารู้ไอ้คนขับรถเราก็ขับไปจอดเอียดจอดแล้วลงไหมจ๊ะ แล้วรู้อันที่สองเราก็รู้ว่าเราจะป้องกันตัวเราเองอย่างไรจากการติดโรคเช่นกินอาหารที่ถูกต้องออกกำลังกายที่ดีมีชีวิตที่สดใสขอให้ คนไทยทั้งหลายจงรักษาสุขภาพและมีความสุขกับชีวิตทุกคนค่ะ
จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็น ไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้นปริม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามชื่อว่าสยามเมืองยิ้มเราควรกระยิมถึงความดีงาม บ้านเราเนี่ยนะคะมีอาชีพมากเกือบที่สุดของโลกดิฉันลองไปถามว่าช่างมีช่างอะไรบ้างนะช่างรักช่างทองช่างไม้ช่างบุช่างกลึงช่างจักสานช่างถักช่างทอช่างปักช่างเย็บช่างดอกไม้ช่างผมช่างตัดช่างเล็บช่างเครื่องยนต์ช่างปั้นช่างสักช่างเบญจรงค์ดินเผาช่างเขียนช่างปาช่างสีช่างพ่อช่างแม่
อ้าวแล้ว เนี่ยกำลังจะถามเลย
จริงๆอยู่กับบ้านเนี่ยนะคะจะเป็นโรคได้อย่างที่ฉันได้เป็นคุณแม่บ้านเฉยๆอาจจะเป็นโรคได้เพราะว่ารอคอยเมื่อไหร่สามีจะกลับบ้านลูกฉันจะไปไหนทำไมไม่กลับบ้านเป็นโรคได้เหมือนกันนะคะแล้วคนที่ตกงานวันๆก็กินกินแล้วก็นอนนอนแล้วก็กินกินแล้วก็นอนเอาเท้าก่ายหน้าผากเมื่อไหร่งานจะมาสักทีอุ้ยเมื่อไหร่ฉันจะถูกหวยนั้นเป็นโรคได้เป็นโรคจิตโรคจนโรคหงุดหงิดง่วงเหงาโรคเศร้าโรคซึมโรคทรุดเสื่อมสติปัญญาเสื่อมซึมเป็นโรคในทั้งนั้นดังนั้นถ้ามีงานเมื่อไหร่การประกอบสัมมาชีพนั้น
วิตกจริต
คะ
ทั้งหมดรวมแล้วโรคอะไรครับ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นโรคจิต
สั้นๆและง่ายๆชัดมาก
ถ้าเกิดพวกเราที่เป็นอภิมหาอมตะทุกนิรันดร์การประเภทจิตป่วยเนี่ยถ้าเราได้ทำงานจิตเราก็จะไปพุ่งอยู่กับงานเราก็จะมีสมาธิยิ่งเราทำเต็มกำลังทำสุดหัวใจนอกจากเราจะได้ผลงานดีเป็นที่รักของนายแล้วดิฉันเชื่อว่าท่านจะสามารถพัฒนาจิตให้มีความสุขได้นะคะดังนั้นขอให้พวกเรานะคะลองอย่างหนึ่งก็คือช่วยกรุณาลดเกียรติยศและศักดิ์ศรีของตัวเองลงมาบ้างดิฉันชอบใจคุณสิริวัฒน์แซนด์วิช รู้จักใช่ไหมคะที่เขาขายแซนด์วิชที่ตกงานบริษัทเขายิ่งใหญ่มหาศาลมากแต่เขายอมลดตัวเองลงมาแล้วก็หิ้วหูนะคะดิฉันในอดีตก็เคยเป็นเจ้าของบริษัท4บริษัท เป็นเจ้าของรายการโทรทัศน์แต่ดิฉันมีความสุขในที่นี้เพราะว่ายอมลดตัวเองลงมาบ้างอย่าได้แบกเกียรติยศศักดิ์ศรีผู้ดีเก่าเง่าผู้ดีแบกให้มันหนักทำไมเอาตัวเองลดลงมาแล้วเราจะมีความสุขในยุค IMF นี้ค่ะ
อาชีพไหนก็ปล่อยวางได้นะคะยกเว้นคนขับรถขสมกอย่าปล่อยไปนั่นขาดเลยพวงมาลัยท่านถือเอาไว้ให้ดีๆโอกาสให้พ่อบ้านพูดบ้างก็ดูจะกระไรอยู่และโดยเฉพาะพ่อบ้านคนรุ่นใหม่อย่างอาจารย์พิษณุสกุลโลมวิลาศนี่
ความจริงรายการนี้เขาให้พูดนะครับ มาร้องเพลงจงภูมิใจเถิดนะความจริงพวกเราน่าจะร้องกลับไปบ้างนะครับจงทนฟังเถิดต้องเกิดมาสวย
นอกจากตัวเตี้ยแล้วยังปากจัดอีกนะคะ
เพลงนี้ผมรู้สึกผมจะเคยชอบมาก่อนเพิ่งเกลียดเอาวันนี้นะ
นอกจากปากจัดแล้วยังเกรียมจัดอีกนะ
แล้วบอกขสมกเนี่ยขับโยกไปย้ายมาเนี่ยอันนี้เป็นการฝึกผู้โดยสาร ใช่ไหมครับ
พิษณุ ลองทำท่าโยกท่าเดียวกับนุชเมื่อกี้สิ
เดี๋ยวอาจารย์
สู้เลยสู้
ต้องสู้นะ
อันนั้นเป็นบริการแถมพิเศษไง
บริการฝึกไว้ก่อนนะเพราะผู้โดยสารต้องกลับบ้านใช่ไหมครับเดี๋ยวกลับบ้านก็ต้องไปแล้วใช่ไหมครับ สู้ ดูอาการแล้วโดยนักวิชาการก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ท่านอาจารย์กุลยาบอกให้เด็กวาดม้านั่งนะครับแล้วเด็กบอกม้านั่งเนี่ยจะวาดยังไงม้ายืนก็ยากจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เอ๊ะมันเด็กแถวไหนทำไมสติปัญญาเป็นแบบนี้
เด็กในครอบครัวอาจารย์เอง
คล้ายๆ คล้ายๆผู้โดยสารที่อาการอย่างเงี้ยคล้ายๆเขาบอกลงแล้วกดกริ่งใช่ไหมครับ ลงแล้วกดกริ่งพอรถจอดแกลงไปแล้วกระโดดมากดกริ่ง แกบอกมันต้องเป็นไปตามลำดับ ก็เขียนว่าให้ลงก่อนแล้วค่อยกดกริ่ง แล้วอาจารย์บอกเนี่ยมาคนขายกล้วยปิ้งเนี่ยจะเป็นโรคประสาทได้นะเพราะต้องพลิกไปพลิกมาทุกวันกลับไปบ้านเจอสามีพลิกสามี ผมเนี่ยเห็นใจกสมกนะบางที เพราะว่าผู้โดยสารนี่ชอบไปยืนออยู่ตรงทางเข้าใช่ไหมครับไม่ยอมเดินข้างในบางทีไปเจอสติกเกอร์เนี่ยเข้าใจว่ากระเป๋าหรือคนพูดพนักงานขับรถเนี่ยจะเขียนไว้บอกยืนข้างบนเป็นคนไทยยืนบันไดเป็นหมา เป็นการช่วยเตือนกันนะบางทีขนาดคนแก่ๆสูงอายุนะ สูงอายุมากกว่าอาจารย์กุลยาอีกนะ
ตัดค่ะหยาบคายพูดจาหยาบคาย
แต่รู้สึกเลี้ยวจังเลี้ยวจัง
เลี้ยวไปบ่อยเหลือเกินนะ
ค่ะอาจารย์หยาบคายนะคะหยาบคายว่า
เนี่ยไปยืนบันไดเนี่ย ผมเคยเจอเลยนะกระเป๋าต้องตะโกนบอกยายขึ้นมาข้างบนตกลงไปเดี๋ยวยุ่งเลย ยายแกบอกเรื่องของกู กระเป๋าเขาก็ไม่ยอมนะบอกยายตกลงไปผมเดือดร้อนนะแกบอกเรื่องของมึง มันก็ไม่รู้เรื่องใครเป็นเรื่องใครนะครับนี่คือคนที่เป็นปัญหาอย่างนักธุรกิจท่านอาจารย์เสรีเนี่ย นักธุรกิจมีโรคที่เขาเรียกโรคนั่งกินนอนกิน
น่า
นะเพราะอยู่โรคเบาหวานความดันโลหิตสูงนะแล้วโรคที่อันตรายมากผมเองยังเป็นห่วงอยู่เลยนะ โรคสมรรถทางเพศเสื่อม นี่อันตราย เคยมีนักธุรกิจมาเล่าให้ฟังบอกสมรรถทางเพศทางไอสมรรถภาพ
สมรรถภาพ
มีปัญหามาก
มีปัญหาจริงๆ
นะจนภรรยาต้องพาไปหาหมอ นะบอกเนี่ยช่วยรักษาหน่อยสามีเนี่ยไอ้โรคทางเพศเสื่อม นะสมรรถภาพทางเพศเสื่อมมากก็มีปัญหาเนี่ยพอออกจากคลินิกปั๊บเนี่ยไอ้ฝ่ายนักธุรกิจสามีเนี่ยก็เลี้ยวเข้าไปหาหมออีกรอบบอก คุณหมอครับ หมออย่าไปบอกภรรยาผมนะครับ ผมเสื่อมเฉพาะเมียผมเท่านั้นครับ อันนี้ ไม่รู้ที่เด็ดนักธุรกิจได้แล้วนะมีกลเม็ดเยอะนะครับเดี๋ยวท่านจะได้พบกับนักธุรกิจนะครับท่านรักษาภาวะจิตใจของท่านให้เข้มแข็งไว้นะครับถ้าจิตใจของท่านเข้มแข็งครับไม่ว่าโรคอะไรครับแก้ได้ทุกโรคครับ
อืม
ถ้าจะว่าไปแล้วตอนนี้ก็เกือบจะครึ่งปีของปี 1999 นะครับถ้าคิดตามคริสตศักราชเรากำลังจะขึ้นปี
ค่ะ
2000 กันแล้วนะครับ เรื่องของสุขภาพร่างกายเนี่ยอาชีพนักธุรกิจต้องระวัง 2530 ถึง 2539 เป็นระยะเวลา 10 ปีเต็มนะครับเราเป็นโรคอย่างแรงครับนั่นก็คือเราเป็นโรคบ้ารวย
เออ
นะครับเราเป็นโรคบ้ารวย
เออ
คนเราอยากรวยกันมากแข่งขันกันเหลือเกินนะครับจนกระทั่งนอนกัน 4-5 ชั่วโมงนะครับตื่นแต่เช้านอนตอนดึกเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จักกลับบ้านกลับช่องเข้าบ้านหมามันยังเห่าเลยมันไม่แน่ใจว่าเป็นเจ้าของ
เออ เออ
คิดดูก็แล้วกันนะครับ บางคนเนี่ยนานๆนะครับไปอุ้มลูกขึ้นมาเนี่ยนะครับลูกร้องไห้ไม่แน่ใจว่าเป็นพ่อมัน
เออ
ส่วนบางคนนั้นนะครับปรากฏว่าเด็กอายุนะครับ12 13อยู่โรงเรียนครูให้เขียนบทความว่าคุณพ่อของหนูหรือคุณพ่อของผม เด็กส่งบอกว่าคุณพ่อของหนูชื่ออันนั้นทำอาชีพนี้จบครูถามบอกว่าให้เขียนหนึ่งหน้า <coughs> ทำไมเขียนมาแค่บรรทัดเดียวหนูจะเขียนได้ยังไงล่ะคะตอนที่หนูไปโรงเรียนพ่อหนูยังไม่ตื่นตอนหนูเข้านอนพ่อหนูก็ยังไม่มา
โอ้โห
หน้าก็ยังไม่เห็นทำอะไรหนูก็ไม่รู้จะเขียนอะไรได้นอกจากชื่อและอาชีพที่แม่บอกหนูว่าพ่อทำอะไร
โอ้โห
นี่ครับเราเป็นโรคบ้า <coughs> บ้ารวยกันขนาดหนักแล้วเสร็จแล้วเป็นยังไงนอนน้อยทำงานหนักเสาร์อาทิตย์ไม่พักลูกเมียไม่ดูแลพ่อแม่ป่วยยังไม่เยี่ยม
นี่
จะบอกให้นะช่วง10 ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยเวลาที่คนเราป่วยนะใครรู้ไหมไปเฝ้าไปดูไปแลคนที่ไปดูไปแลคือลูกน้องเราที่เราสามารถให้คุณให้โทษได้ผ่าตัดลืมตาขึ้นมาหันหน้าควับคนแรกที่เห็นนั้นคือลูกน้องและเลขา
อืม
อ่ะแล้วลูกเต้าไปไหนลูกเต้าเราเหรอก็ไปเฝ้านายมันไง แล้วลูกเต้าคนอื่นมาเฝ้าเราเพราะเราเป็นนายของลูกมัน
อืม เออ
นี่คือปัญหา
เออเออเออ
นี่ชีวิตคนเรามันเป็นอย่างนั้น
โอ้ สังคมมันวิปริตกันหมดแล้วนะเออ
สังคมมันเป็นวิปริตไงตอนนี้เราดูทีวีที่เขาขายของเขาขายอะไรกันที่ขายทางทีวีขายเครื่องลดความอ้วนทั้งนั้นนะฮะทุกรูปแบบเลยหมายตอนเราดูมันก็โยกนะดูง่ายดีจังเลยนะพอเราไปซื้อมาทำไมมึงหนักจังวะ
เออ เออ เออ
<laughs> ทำไมไม่ง่ายเลย
เออ แหมยุดที่หน้าท้องเลยนะโอ้โห
เวลาเขาทำนะแหมมันง่ายหมดไม่ว่าจะโยกอีท่าไหนเรามาทำ
ดึงซะ เออ
<laughs> มันขึ้นยากทำไมเขาขายอย่างนี้เพราะเราอ้วนกันเวลาออกกำลังกายมีไหมไม่มี
ไม่มี
นะเวลาดูแลเรื่องอาหารมีไหมไม่มี
ไม่มี
เรากินแต่อาหารจานด่วนกันทั้งนั้นเราไม่ได้ดูคุณภาพอาหารมันจะมีมันไหมมันจะมีแป้งไหมมันจะครบ5หมวดหมู่ไหมมันมีผักมีหญ้าไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเราก็กินกันประเภทแห้งๆทั้งนั้นนะฮะคาร์โบไฮเดรตใส่เข้าไปแต่ว่าผักวิตามินไม่มีนะครับ
อืม
โปรตีนนั้นที่เราใส่เข้าไปปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์ของโปรตีนน้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ของไขมัน
อืมฮึ
ทั้งนี้เพราะเหตุว่าพอถ้าเกิดอาหารที่มันราคาถูกราคาเร่งมันมักจะมีมันมากกว่า บางคนนะฉันลดความอ้วนทำไงเหรอก็ฉันก็กินไส้กรอกเนี่ยลวก 4-5 อันรู้ไหมไส้กรอกเนี่ยมีเนื้ออยู่ประมาณ 30% มีมันอยู่ประมาณ 50% มีแป้งอยู่อีก 20% นั่นคืออาหารที่ลดความอ้วนไม่ได้เด็ดขาดเพียงแต่สีมันดูแดงๆเหมือนเนื้อแดง 100% แต่มันจริงๆแต่เราไม่เคยรู้เลยเพราะเราไม่ใส่ใจหาความรู้มันเป็นอย่างนั้นทั้งหมดเนี่ยนะครับเกิดจากโรคของบ้าความร่ำรวยเราแข่งขันกันจนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอย่างไร
เออ อือฮึ
ขึ้นสู่ปี 2000 จำไว้นะครับว่า อย่าได้เป็นทาสของความรวย
อืม
อย่าเป็นทาสของความอยากเป็นเศรษฐี อย่าเป็นทาสของการหาเงินทองโดยที่ลืมดูแลตัวเองนะครับคนเรานั้นต้องมีเวลาดูแลตัวเองครับนอนให้มากเพียงพอเวลาอาหารการกินนั้นให้มีโอกาสได้เลือกสักนิดหนึ่งว่าจะกินอะไรขณะเดียวกันนั้นเนี่ยต้องมีเวลาในการจะดูแลแล้วก็ออกกำลังกายด้วยสำหรับตัวเองเนี่ยนะครับเพิ่งมาสำนึกก็เมื่อตอนเดือนมกราปีคศ 1999 ก็จะให้เวลาตัวเองสัก 12 เดือนในการจะย่างก้าวสู่ปี 2000 เพราะถึงวันนั้นหมดเวลาของทาสแห่งความเป็นเศรษฐีเราต้องมีเราที่เข้มแข็งมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีสุขภาพจิตที่มั่นคงเพราะว่าเราเป็นมนุษย์ที่ไม่ใช่มีเพียงแค่ความร่ำรวยเท่านั้นเป็นปัจจัยของชีวิตแต่เรามีคุณภาพชีวิตเป็นหนึ่งอีกปัจจัยที่คนไทยทุกคนต้องใส่ใจเสมอนะครับ